สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันทาง เอ็น ที วี News นะคะวันนี้ค่ะวันพุธที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะยังอยู่กับดิฉันทัศนีดงแสงนะคะแล้วก็ทีมงานค่ะซึ่งเป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเราจะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้กันเลยค่ะจังหวัดอุดรธานีจัดงานวันสายใจไทยเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ชมรมสายใจไทยจังหวัดอุดรธานีร่วมกับชมรมสายใจไทยจังหวัดหนองคาย ชมรมสายใจไทยจังหวัดหนองบัวลำพู และชมรมสายใจไทยจังหวัดบึงกาฬได้จัดงานวันสายใจไทยเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีพลเรือนตำรวจทหารและอาสาสมัครเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ดาบตำรวจอติเทพเจษฎาเทวันประธานชมรมสายใจไทยจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่าในวันสายใจไทยตรงกับวันที่ สอง เมษายนของทุกปี สืบเนื่องจากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด อันเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เชิญทหารตำรวจราษฎรอาสาสมัครอื่นๆที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศชาติ โดยในวันนั้นเองถือเป็นวันก่อตั้งมูลนิธิสายใจไทย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์ประธานมูลนิธิหลังจากการก่อตั้งมูลนิธิสายใจไทยขึ้นมาและในวันนี้ทางชมรมสายใจไทยทั้ง สามสิบแปด ชมรมในประเทศไทยได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรตินี้ขึ้นซึ่งได้นิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีทางศาสนาจากนั้นตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้มอบเงินให้แก่ชมรมสายใจไทยจังหวัดอุดรธานีเพื่อนำไปใช้ดำเนินงานในกิจกรรมและช่วยเหลือผู้เสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองต่อไป มาต่อกันที่เรื่องของเกษตรกรกันบ้างนะคะโดย สาม องค์กรเอกชนก็ได้ร่วมผลักดันให้เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีหันมาปลูกถั่วเหลืองหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรแล้วก็ตั้งเป้าว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะสามารถขยายพื้นที่การปลูกใน สี่ จังหวัดภาคอีสาน บริษัทสยามคูโบต้ากรีนสปอร์ตและสมาคมผู้ผลิตน้ำมันถั่วเหลืองและรำข้าวได้ร่วมกันจัดงานส่งเสริมการปลูกถั่วเหลืองอย่างครบวงจรที่บ้านลานตำบลจำปาโมงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีโดยมีนายโอรานพิทักษ์รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานและมีเกษตรกรเข้าร่วมงานจำนวนมาก นายโอฬารพิทักษ์รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าโครงการส่งเสริมการปลูกถั่วเหลืองหลังการเก็บเกี่ยวข้าวนี้เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว หก จังหวัด ได้แก่อุดรธานี ขอนแก่น อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ มีเกษตรกรเข้าโครงการ สิบสาม กลุ่ม มีพื้นที่ปลูกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ ส่วนในฤดูการปลูก สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คาดว่าจะมีการขยายพื้นที่ปลูกในจังหวัดเดิม และขยายไปเพิ่มอีก สี่ จังหวัด คือร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ และหนองบัวลำพู ในการสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมส่งเสริมการเกษตร ยังสนับสนุนการอบรมให้ความรู้คำแนะนำด้านวิธีการปลูก การเลือกใช้เครื่องจักรกลการเกษตรที่เหมาะสม เพื่อช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต มาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะ โดยสถาบันการพละศึกษาประจำวิทยาเขตอุดรธานี ก็ได้จัดโครงการร้อนนี้มีกีฬาเพื่อลูกรัก เพื่อเป็นการฝึกสอนกีฬาให้กับเยาวชนในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อน ที่ศูนย์การกีฬาเพื่อความเป็นเลิศสถาบันการพละศึกษาประจำวิทยาเขตอุดรธานี นายพรชัยสินธุประสิทธิ์ รองอธิการบดีสถาบันการพละศึกษาประจำวิทยาเขตอุดรธานี เป็นประธานเปิดโครงการร้อนนี้มีกีฬาเพื่อลูกรัก เพื่อฝึกสอนกีฬาให้กับเยาวชนในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อน นายสิริสุขปัญญาหัวหน้าศูนย์การกีฬาเพื่อความเป็นเลิศสถาบันการพละศึกษาประจำวิทยาเขตอุดรธานีกล่าวว่าโครงการฝึกสอนกีฬาให้กับเยาวชนในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อน จะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะจัดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน โดยฝึกสอนกีฬา เจ็ด ชนิดได้แก่ว่ายน้ำ เทควันโด ตะกร้อ กรีฑา มวยปล้ำ มวยไทย และมวยสากล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการกีฬาขั้นพื้นฐานให้แก่นักเรียนนักศึกษาและเยาวชนในจังหวัดอุดรธานี ให้เกิดความสนใจในการเรียนกีฬาและออกกำลังกาย ซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และก่อให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคม มีวัฒนธรรมจริยธรรม เป็นผู้มีระเบียบวินัย มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและห่างไกลยาเสพติด ซึ่งนักเรียนนักศึกษาเยาวชนที่มีอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบแปด ปี จะเป็นหญิงหรือชายก็ได้ สามารถเข้าฝึกได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และไม่ต้องมีหลักฐานใดๆทั้งสิ้น มาต่อกันที่ข่าวนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รวบอดีตทหารนะคะ ในข้อหาซื้อบริการและกระทำชำเราเด็กหญิง อายุไม่เกิน สิบห้า ปี พันตำรวจโทขจรฤทธิ์วงราชรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีได้ทำการจับกุมสิบโทสิทธิ์เฉลิมรัตน์อายุเจ็ดสิบห้าปี ชาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีในข้อหากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตามข้อหาพาเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตามและพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานางน้อยนามสมมติอายุสามสิบหกปีราษฎรตำบลเชียงยืนได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยเวรสภ.เมืองอุดรธานีว่าเด็กหญิงบีอายุสิบสามปีนักเรียนชั้นม หนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งบุตรสาวของตนถูกชายสูงอายุกระทำชำเราที่ริมคลองรีสอร์ทหมู่หนึ่งตำบลเชียงพิน นางน้อยให้การว่าหลังจากปิดเทอมลูกสาวของตนออกจากบ้านไปกับเพื่อนชื่อเด็กหญิงก้อยและเด็กหญิงเอซึ่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมเข้ามาเที่ยวเล่นในตัวเมืองอุดรธานีจนกระทั่งวันนี้ลูกสาวกลับมาบ้านมีอาการซึมเก็บตัวในห้องนอนแล้วมีเลือดไหลไม่หยุดออกมาจากอวัยวะเพศจึงได้เค้นสอบถามจนทราบว่าเพื่อนที่ไปด้วยกันได้ติดต่อผู้ชายสูงอายุมาซื้อบริการลูกสาวของตนในการเปิดบริสุทธิ์จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำหนังสือส่งตัวเด็กหญิงบีไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีโดยผลตรวจปรากฏว่ามีร่องรอยของการร่วมเพศอวัยวะฉีกขาดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำตัวเพื่อนของเด็กหญิงบีมาสอบปากคำจนทราบตัวผู้กระทำคือสิบโทสิทธิ์เฉลิมรัตน์จึงนำกำลังไปทำการจับกุมแล้วนำตัวมายังสภ.เมืองอุดรธานี โดยสิบโทสิทธิ์เฉลิมรัตน์เป็นอดีตทหารที่ปลดเกษียณค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีโดยซื้อบริการทางเพศกับเด็กหญิงทั้งสองคนมาก่อนหน้านี้ไปครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนล่าสุดมาซื้อบริการทางเพศกับเด็กหญิงบีทำให้ผู้ปกครองทราบเรื่องเข้าดังกล่าวโดยผู้ต้องหาให้การปฏิเสธชั้นพนักงานสอบสวนโดยจะไปให้การในชั้นศาลจึงนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ยังมีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามในช่วงหน้านะคะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
ซาลีนาเฮาส์รีสอร์ทบ้านพักเรือนไม้ แห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัดอุดรธานี ไม่เหนื่อยง่าย ไม่ดูดพลังงาน เชิญสัมผัสบ้านพักเรือนไม้สไตล์แบบไทยๆ พักผ่อนอันแสนสบายกับคนที่คุณรัก เหมือนอยู่ในบ้านคุณ ด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้มจากราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหลือเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน บริการเครื่องดื่มและกาแฟฟรี ซารีนาเฮาส์รีสอร์ท ตั้งอยู่ติดกับโฮมโปร สำรองที่พัก ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ แปด สอง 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 หรือ ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง
บ้านคือที่เติมเต็มความสุข บ่งบอกบุคลิกและสุนทรียภาพ บ้านอาจจะเป็นอะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างที่คุณอยากให้เป็น
เป็นสนามฟุตบอลสำหรับเด็กๆ
เป็นฟิตเนสคลับสำหรับคุณแม่
คลับสปาสำหรับคุณพ่อและเพื่อนๆ
เลือกบ้านในแบบฉบับของคุณ
บรรจงสร้างด้วยทีมงานออกแบบวิศวกรสถาปนิกมืออาชีพ
ตอบสนองทุกความต้องการที่คุณอยากได้
Perfect House Builder สร้างบ้านหรูคู่บารมี
โทร ศูนย์ สี่ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ถึง หนึ่ง ศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท เพอร์เฟคเฮาส์บิลเดอร์ ดอท คอม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของการรายงานข่าวประจำวันทาง เอ็น ที วี News กันนะคะ ช่วงนี้ค่ะจะไปที่จังหวัดหนองคายค่ะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้รับหนังสือคำขอยกระดับมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย ให้เป็นมหาวิทยาลัยหนองคาย พร้อมประกาศผลักดันเดินหน้าการปฏิรูปการศึกษาให้เสร็จภายในปีนี้ ที่อาคารเรียนรวมมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย นายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เป็นประธานในงานวันเกียรติยศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง โดยก่อนเริ่มงานตัวแทนจากหอการค้าจังหวัดหนองคาย และนายยุทธนาศรีตบุตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ได้ยื่นหนังสือขอยกระดับมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย เป็นมหาวิทยาลัยหนองคาย พร้อมทั้งยื่นร่างพรบมหาวิทยาลัยหนองคาย ให้รัฐมนตรีพิจารณา จากนั้นนายพงเทพเทพกาญจนาได้มอบโล่เชิดชูเกียรติให้กับผู้ให้การสนับสนุน บริหารจัดการด้านการศึกษาของจังหวัดหนองคาย และมอบเกียรติบัตรแก่ครูผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่นในแต่ละด้าน โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าจังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดชายแดน เมื่อเป็นประชาคมอาเซียนแล้ว จะเป็นจุดที่เชื่อมโยงระหว่างประเทศ โดยเฉพาะหากสามารถใช้โอกาสนี้เชื่อมไปถึงประเทศจีนที่เศรษฐกิจกำลังเติบโต จะเป็นจุดเด่นของจังหวัดหนองคายอย่างมาก สำหรับในด้านการศึกษานั้น กระทรวงศึกษาธิการจะต้องเดินหน้าปฏิรูประบบการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพมากกว่าเดิม ทุกปีที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการเป็นกระทรวงที่ทุ่มเทงบประมาณในการพัฒนาด้านการศึกษาร้อยละยี่สิบของงบประมาณทั้งหมด ขณะที่นักเรียนไทยมีชั่วโมงเรียนมากถึง หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงต่อปี เป็นอัตราสูงลำดับต้นของโลก แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับสวนทาง เด็กเรียนเยอะ รัฐใช้งบประมาณมาก แต่คุณภาพการศึกษาไม่ดี ดังนั้นจึงต้องปฏิรูปการศึกษา ขณะนี้กำลังพิจารณากันอยู่ว่าจะลดชั่วโมงเรียนลงให้ไม่เกิน แปดร้อย ชั่วโมงต่อปี และจะเน้นรายวิชาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เน้นการวิเคราะห์ที่เป็นเหตุผล ควบคู่กับเทคโนโลยีสืบค้นข้อมูล ปรับปรุงให้คุณภาพการเรียนสอดคล้องกับปัจจุบัน และความเปลี่ยนแปลงของโลกมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็ต้องพัฒนาครูผู้สอนให้ก้าวทันโลกด้วย เน้นไปที่ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ซึ่งจะปฏิรูปให้แล้วเสร็จภายในปีนี้ ส่วนระดับอุดมศึกษาหรืออาชีวศึกษานั้น ปัจจุบันมีความต้องการทางแรงงานฝีมือมากขึ้น รัฐบาลจะพยายามผลักดันให้อัตราความต้องการศึกษา ระดับอุดมศึกษาและสายอาชีพให้มีอัตราส่วนความต้องการไม่เหลื่อมล้ำกันมากเกินไป หรือต้องให้อยู่ในความต้องการ ห้าสิบต่อห้าสิบ จึงจะเกิดความสมดุลด้านการพัฒนาการศึกษาในอนาคต ไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูกันบ้างนะคะ โดยเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำพูก็ได้แจกสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยพายุฤดูร้อน ที่บ้านหนองแตงตำบลศรีบุญเรืองอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนายกอบเกียรติกาญจนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมด้วยพันเอกหญิงวัลภากาญจนะรักษาการนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำพูนายชาตรีลิขิตบุญยฤทธิ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองบัวลำพูและคณะเหล่ากาชาดและเจ้าหน้าที่ได้นำถุงยังชีพไปมอบให้กับผู้ประสบภัยจากพายุฤดูร้อนพัดบ้านเรือนยุ้งฉางข้าวเสียหายเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนจากนั้นทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมด้วยคณะได้เดินสำรวจสภาพความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนภายในหมู่บ้านพบว่ามีหลายครอบครัวที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงมีสภาพบ้านเรือนพังเสียหายเกือบทั้งหลังและขาดที่อยู่อาศัยซึ่งได้ทำการเร่งรัดให้การช่วยเหลือโดยเร่งด่วนเนื่องจากสภาพภูมิอากาศในช่วงนี้ยังคงจะมีฝนฟ้าคะนองมาอีก สำหรับพายุฤดูร้อนในครั้งนี้เกิดเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สร้างความเสียหายให้กับประชาชนในสี่อำเภอ คืออำเภอศรีบุญเรือง อำเภอนาวัง อำเภอสุวรรณคูหา และอำเภอโนนสัง ซึ่งอำเภอที่ได้รับผลกระทบมาก ได้แก่อำเภอศรีบุญเรือง มีทั้งหมด ห้า ตำบล จำนวน สามร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน โดยเฉพาะที่บ้านหนองแตงได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อยสอง หลังคาเรือน และที่อำเภอนาวัง แปดสิบ หลังคาเรือน โดยเฉพาะตำบลนาแก นอกนั้นยังมีอำเภอสุวรรณคูหา และอำเภอโนนสังอีก อำเภอละ สิบห้า หลังคาเรือน ยังอยู่ที่เรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะ โดยจะไปที่จังหวัดเลยค่ะ โดยพายุฤดูร้อนก็ได้พัดถล่มบ้านไม้เสาตะเคียนพังทั้งหลัง โดยมูลค่าความเสียหายเกือบ สามจุดห้า ล้านบาท ที่บ้านเพียหมู่ที่สองตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำบ้านเรือนเสียหายกว่า สามสิบ หลังคาเรือนเสาธงชาติหน้าเทศบาลตำบลน้ำสวยล้มเสียหายรวมทั้งสวนลำไยและสวนยางพาราเสียหายเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะบ้านไม้เสาต้นตะเคียนถูกพายุพัดถล่มเสียหายทั้งหลัง นายสมพงษ์ทาแก้วอายุ หกสิบห้า ปีเจ้าของบ้านไม้เสาต้นตะเคียนเล่าว่าขณะที่ฝนตกนั้นตนกินข้าวอยู่ที่บ้านลูกในหมู่บ้านหลังจากฝนหยุดก็รีบกลับมาดูบ้านพอมาเห็นสภาพบ้านตัวเองแล้วแทบจะเป็นลมเพราะบ้านที่ตนสร้างนั้นหมดเงินไปประมาณ สามจุดห้า ล้านบาทสร้างมานานกว่า สาม ปีแล้วอีกทั้งเสาบ้านแต่ละต้นนั้นหมด เป็นเสาตะเคียนทั้งหมดจำนวน ห้าสิบสอง ต้น นายสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญาผู้ว่าราชการจังหวัดเลย และคณะได้เดินทางไปตรวจสอบหลังจากเกิดเหตุพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนของประชาชนและได้รับรายงานจากนายกเทศบาลตำบลน้ำสวยจึงรีบมาตรวจสอบและได้สั่งการให้เทศบาลตั้งศูนย์รับแจ้งเหตุวาตภัยที่เทศบาลเพื่อให้ชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายจากเหตุดังกล่าวมาลงชื่อไว้และได้ประสานไปยังป้องกันภัยจังหวัดเลยเบื้องต้นทางจังหวัดจะได้จัดเตรียมอุปกรณ์เช่นสังกะสีไม้ตะปูเพื่อมามอบให้กับราษฎรที่ได้รับความเสียหายในเบื้องต้นแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเปิดเผยว่าเกี่ยวกับภัยแล้งและพายุฤดูร้อนในช่วงแล้งปีนี้หลายหมู่บ้านหลายอำเภอทั้ง สิบสี่ อำเภอของจังหวัดเลยที่อาจขาดแคลนแหล่งน้ำน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคได้วางแผนทำกระสอบทรายไปกั้นตามแหล่งน้ำทำฝายและจัดการรดน้ำไปแจกจ่ายราษฎรที่เดือดร้อนโดยแนะนำให้เกษตรกรปลูกพืชที่ไม่ใช้น้ำมากเพื่อรออีกกว่าหนึ่งเดือนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนโดยภาพรวมแล้วอ่างเก็บน้ำน้ำหมานตอนบนที่ปล่อยน้ำมาสู่ตัวเมืองเลยและรอบนอกรวมทั้งเพื่อการเกษตรบางส่วนนั้นยังมีน้ำเพียงพอและยังสามารถนำไปช่วยเหลือหมู่บ้านที่ขาดแคลนได้อีกด้วย โดยพื้นที่จังหวัดเลยปีนี้สถานการณ์ภัยแล้งยังไม่รุนแรงเกินกว่าการแก้ไขส่วนพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นนั้นได้ประชาสัมพันธ์ไปยังราษฎรให้เฝ้าฟังข่าวให้ร่วมกันแก้ไขปัญหาโดยตัดกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้อาคารบ้านเรือนซ่อมแซมตรวจสอบอาคารบ้านเรือนให้แข็งแรงเพื่อเตรียมพร้อมรับพายุฤดูร้อนที่มีทั้งฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าฟ้าแลบและพายุลมกระโชกแรงรวมทั้งพายุลูกเห็บในคราวเดียวกันได้เพื่อให้ได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุด พร้อมทั้งได้ประชาสัมพันธ์สั่งการไปยังทุกหมู่บ้านทุกอบต.และเทศบาลให้เตรียมพร้อมพร้อมในทุกๆด้านที่สำคัญจะต้องไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ยังอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะช่วงนี้จะไปกันที่เรื่องของเทศกาลสงกรานต์กันบ้างค่ะโดยจังหวัดเลยก็ได้แถลงข่าวจัดงานประเพณีสงกรานต์นี้ที่เมืองเลย ณ ห้องพุทธรักษาโรงแรมเลยพาเลส อำเภอเมืองจังหวัดเลย นายสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญาพร้อมด้วยพลตำรวจตรีศักดาวงศ์สุริยานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย นายสัมพันธ์คูณทวีลาภผล นายกเทศมนตรีเมืองเลย และนางสาวยุพาปานรอด ผู้อำนวยการททท.จังหวัดเลย ร่วมแถลงข่าวการจัดงานประเพณีสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยกล่าวว่าโครงการสงกรานต์นี้ที่เมืองเลย เป็นกิจกรรมช่วงฤดูร้อนที่ประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางกันเป็นจำนวนมาก ทั้งเพื่อท่องเที่ยวเพื่อกลับภูมิลำเนา ทำบุญ และสัมผัสวัฒนธรรมประเพณี ร่วมงานเทศกาลสงกรานต์ในต่างประเทศ ถือเป็นงานระดับนานาชาติ ในฤดูร้อนหรือช่วงเทศกาลประกอบด้วย งานประเพณีแห่ต้นดอกไม้ ที่บ้านแสงพา อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย โดยเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี โดยมีความเชื่อว่าการทำต้นดอกไม้มาเป็นพุทธบูชาในวันสงกรานต์จะถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความศรัทธา เพราะความสามัคคีของชุมชน ต้นดอกไม้ของตำบลแสงพาจะมีลักษณะโดดเด่นกว่า คือมีขนาดใหญ่และสูง ซึ่งชาวบ้านต้องช่วยกันทำให้เสร็จภายในวันเดียว อุปกรณ์ที่ใช้ยึดติดกันจะมาจากวัสดุธรรมชาติทั้งหมด และตกแต่งด้วยดอกไม้ที่มีในท้องถิ่น โดยจะเริ่มแห่ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก เมษายนติดต่อกัน และจะมีการแห่ต้นดอกไม้ในวันพระตลอดเดือนเมษายน ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้เห็นภาพที่สวยงามของแสงเทียนภายในต้นดอกไม้ที่มีชีวิตชีวาไปกับลีลาจังหวะดนตรี นอกจากนี้ยังมีเทศกาลสงกรานต์เชียงคาน ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการทำบุญตักบาตรข้าวเหนียวที่ถนนชายโขง และกิจกรรมลานพัฒนาหน้าวัดท่าคก ริมฝั่งแม่น้ำโขง งานประเพณีที่แก่งคุดคู้ การแห่ต้นดอกไม้ยาง สอง กิโลเมตร ที่บ้าน อาฮี ตำบลท่าลี่ การแข่งละเล่นพื้นบ้าน การพูดคำผยา เป่าแคน ฟ้อนรำแบบโบราณ กีฬาพื้นบ้าน เช่น ปิดตาแต่งหน้า เตะปี๊บไกล วิ่งผลัดซุปเปอร์แมน วิ่งผลัดสื่อลัก วอลเลย์บอลชายหาด แห่ต้นดอกไม้บ้านฮาฮี รวมทั้งงานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์เมืองเลย ของเทศบาลเมืองเลย พิธีอัญเชิญและขบวนแห่พระมิ่งมงคลเมือง ส่งน้ำ ประกวดเทพีสงกรานต์ แข่งขันตำซั่ว การแสดงแดนเซอร์ และการชกมวยน้ำเป็นต้น โดยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ของจังหวัดเลย คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวและประชาชนมาร่วมงานสงกรานต์ที่เมืองเลยไม่น้อยกว่า เก้าหมื่น คน และจะมีรายได้หมุนเวียนในพื้นที่จังหวัดเลยประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท และทั้งหมดก็คือการรายงานข่าวประจำวันทาง เอ็น ที วี News ประจำวันนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามค่ะ ช่วงต่อไปติดตามรายการอื่นๆที่น่าสนใจจากทางสถานีกันต่อ ดิฉันทัศนีดงแสงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ